ก็ยังคงติดตามกันต่อกรณีเรื่องของรถบรรทุกแม้ว่าจะกู้ขึ้นมาได้แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีเรื่องให้ต้องตามต่อหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดเกี่ยวกับเรื่องของบรรทุกน้ำหนักเกินที่เขาไปชั่งมาแล้วเนี่ย37 ตันกว่า รวมไปถึงส่วยสติ๊กเกอร์เนี่ยเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับนี่นะครับ ทีนี้เจ้าของรถเนี่ยนะครับ ไอ้สติ๊กเกอร์ที่เป็นรูปดาวสีเขียวเนี่ยที่มีตัว B อยู่ตรงกลางดาวเนี่ยที่ปรากฏอยู่หน้ากระจกรถบรรทุกนี่นะ คือก็เขาบอกว่าเนี่ยตัว B เนี่ยความหมายก็คือเป็นชื่อเล่นของเจ้าของรถก็คือเสี่ยบิ๊ก อายุ 32 หรือชื่อจริงนายวุฒิพัฒน์ จันทรินทรากร นะครับก็ถูกตำรวจเนี่ยเชิญตัวมาให้ปากคำเพิ่มเติม นี่นะฮะ นอกจากนี้ได้เชิญตัวคนขับก็คือนายบอยหรือศักดิ์มงคลอายุ 29 ที่เป็นคนขับรถมาให้ปากคำเพิ่ม และก็มีการสอบ เรียกว่าสอบปากคำให้ครบทีเดียวหลายส่วนนะครับ มีรายงานบอกว่าทางตำรวจได้มีการกำหนดกรอบการสอบสวนคดีนี้ 3 ส่วนหลัก ส่วนแรกก็คือการสอบสวนเกี่ยวกับพื้นที่เกิดเหตุ โดยนำไปเปรียบเทียบกับจุดบ่อพักจุดอื่นๆและตรวจสอบการก่อสร้างคานเหล็กเดิมในส่วนนี้ต้องสอบปากคำและขอข้อมูลจากวิศวกรรมสถานร่วมด้วย ส่วนที่ 2 ตรวจสอบกรณีมีคลิปปรากฏว่ามีการขนถ่ายน้ำมันก็คือถ่ายน้ำมันออกเนี่ยก็เรียกคนในคลิปเนี่ยมาสอบสวนเนี่ยฮะ โดยจากการสอบปากคำเนี่ยให้การบอกว่าได้รับคำสั่งให้ถ่ายน้ำมันออกจากถังเนื่องจากตัวถังได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุเกรงว่าจะเกิดอันตรายจึงต้องนำน้ำมันเนี่ยออกและได้นำน้ำมันของกลางมามอบให้พนักงานสอบสวนแล้วยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการที่จะถ่ายน้ำมันออกเพื่อให้น้ำหนักรถเนี่ยมันลดลงแต่ วัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อป้องกันเหตุอันตรายนะครับนี่นะครับน้ำมันที่ถ่ายออกไปเนี่ยก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเช่นผู้ควบคุมงานโครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมผู้ควบคุมดูแลบ่อดินจุดเกิดเหตุผู้ดูแลสถานที่เทดินบริเวณรามอินทรา 19 พนักงานตักดินคนขับรถบรรทุกดิน และขอข้อมูลจากนายกสมาคมขนส่งในเรื่องของสติกเกอร์ที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้ารถนะครับ นี่นะครับล่าสุดเนี่ยมีการแจ้งข้อหาเสี่ยบิ๊กแล้วนะหลังจากที่มีการสอบปากคำนานกว่า 5 ชั่วโมง โดย ตำรวจนะครับได้มีการคุมตัวคนขับชื่อศักดิ์มงคลเนี่ยนะครับมาพิมพ์ลายนิ้วมือแจ้งข้อหาคือขับรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสก่อนปล่อยตัวและนัดส่งฟ้องศาลพระโขนงวันนี้เวลาวันนี้นะครับ ขณะที่อีกคนหนึ่งเสี่ยบิ๊กเจ้าของรถเนี่ยนะครับก็ได้แจ้งข้อหา เป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิดโดยตำรวจได้มีการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไม่ต้องวางหลักทรัพย์ประกันตัว และตำรวจเนี่ยจะมีการนำตัวเนี่ย ผัดฟ้องที่ศาลอาญาพระโขนงในวันนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ที่มีการให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยเดินทางมาให้การตามที่ตำรวจเรียกนะ
ค่ะมาเอง
มาเอง
ทีนี้เหตุผลของสติกเกอร์ของเขาลองฟังดูนะคุณผู้ชมคะลองพิจารณาดูเสี่ยบิ๊กเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่สติกเกอร์ส่วยสีเขียวคือสีวันเกิดผมเกิดวันพุธตัว B ก็เป็นชื่อผมส่วนที่ใช้รูปดาวเพราะอยากเป็นดาวรุ่งในสายอาชีพนี้อ้าวแล้วรถคันเดิมอ่ะที่เห็นเขียนเสี่ยอังเปาแล้วไม่เปลี่ยนเป็นเสี่ยบิ๊กบนหลังคารถ บอกอังเปาเป็นชื่อลูกแต่หมอดูทักท้วงบอกเปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองดีกว่าจะเสริมดวงการเงินและชื่อเสียงมากกว่าก็เลยเปลี่ยนจากเสี่ยอังเปาเป็นเสี่ยบิ๊กซึ่งตอนทำธุรกิจเนี่ยดวงไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนไปยืนยันว่าวิ่งรถมาตั้งแต่ปี 2561 มีรถ 3 คันติดสติกเกอร์ทุกคันเพื่อจะได้จำได้ว่ารถคันนี้เป็นของใครใครต้องไปเก็บเงินค่าขนดินอะไรกับใครไม่ใช่สติกเกอร์ส่วยไปใช้เคลียร์เส้นทาง
ครับ
แต่ก็ยอมรับว่าการขนดินไม่มีการชั่งน้ำหนักเพราะว่าไซต์งานเขาไม่ได้มีตาชั่งต้องประมาณน้ำหนักด้วยสายตาก็ต้องใส่ให้แค่ไม่เกินขนาดไอ้กระบะบรรทุกเท่านั้นเองส่วนการขนดินกลับไปที่ไซต์งานในวันนั้นน่ะว่ายังไงก็เสี่ยบิ๊กบอกไม่ตอบกันแล้วกันแล้วก็ดินที่รถบรรทุกคันที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังจะขนเอาไปเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ไหน เสี่ยบิ๊กก็ยืนยันว่าไม่ได้ขนดินไปที่รามอินทรา19ที่ผ่านมาคนขับรถผ่านเส้นทางนี้มาระยะหนึ่งตั้งแต่ยังไม่มีการขุดท่อพักสายไฟพอมีท่อก็เลยทำให้รถเขาตกลงไปยืนยันว่าไม่มีการดัดแปลงเพื่อบรรทุกดินและไม่กังวลมีหลักฐานยื่นให้กับตำรวจไปหมดแล้วไม่ได้พูดลอยๆไม่มีเจตนาทำให้ถนนเสียหายฟังเสียงเจ้าของรถนะคะเสี่ยบิ๊กค่ะ
เรื่องของป้ายสติกเกอร์ครับ
คำเลยคำเลย นายย่อให้แล้ว
ไม่ ได้มีความเกี่ยวข้องกับตำรวจ
คำ
อะไรเลยไม่เกี่ยวกับส่วยอะไรเลย เพราะว่าผมมาชื่อบิ๊กผมก็ต้องติดตัวบีอยู่แล้ว แล้วผมเกิดวันพุธก็เลยเป็นสีเขียว แต่ผมมาชอบดาว เพราะว่าผมอยากจะเป็นดาวรุ่ง ผมก็เลยต้องเป็นเรื่องดาว คือสิ่งที่ผมชี้แจงเนี่ยคือมันมีความหมายแล้วหลักฐานทุกอย่างเนี่ย ผมไม่ได้วิ่ง 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน ผมทำธุรกิจนี้มานานแล้ว ติดไว้เพื่อที่ว่าเวลาผมไปเอาดินตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาขายดินให้ผมอ่ะ เขาจะได้รู้ว่าเป็นของใคร ผมไม่ทราบครับว่ารถที่ผมบรรทุกมาเนี่ย มันเกินน้ำหนักหรือเปล่า ผมไม่ทราบครับ
แล้วทุกครั้งที่มีการบรรทุก
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่ไหนครับไม่มีครับกะ
ทุกครั้งเวลาไปขนดินอะไรออกมาจากไซต์เนี่ย
เอาครับถนนก็ไม่ได้พังนะ
อืม อืม
พอเปิดเบาะมารถผมก็ตามภาพที่เห็นนะ แต่เป็นป้ายชื่อของผมเองแค่นั้น
นี่นะครับ
นายวุฒิพัฒน์คนนี้เสี่ยบิ๊กเนี่ยพี่จงหน้าคุ้นๆนะ
ก็ ครับ
ใช่คนเดียวกับคนที่วันแรกบอกเป็นตัวแทนของบริษัทปะ
คุ้นๆนะ
เดี๋ยวลองดูภาพเทียบหน่อยนะคะที่เขาบอกว่าผมเป็นตัวแทนจากบริษัท
ครับ ที่ใส่เสื้อดำมาใช่ไหม
วันแรกเลยนี่คนนี้
ที่จะไม่ให้ยกรถน่ะเพราะบอกเดี๋ยวถ้ายกไปยกกันเองแล้วเดี๋ยวทำรถผมเสียหายจะทำยังไง
คนเดียวกัน
วันนั้นเขาบอกเขาเป็นแค่ตัวแทนนะพี่
เขาเป็นตัวแทนเถ้าแก่
เอาแต่อันนี้คนนี้เป็นเสี่ยบิ๊กเป็นเถ้าแก่
ครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับโดนแจ้ง2ข้อหานะสำหรับกรณีคนขับนะครับก็คือ ขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงขับขี่รถบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ
ส่วนตัวเสี่ยบิ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ใช้ก็รับผิดเหมือนคนที่ไปก่อเหตุนะครับ
อืม
นี่นะครับ ทีนี้ มีกรณีบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับพร้อมด้วยอธิบดีกรมทางหลวงนายสราวุธทรงศิวิไลผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็มีการประชุมหารือกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของตำรวจกทมแล้วก็ทางหลวงนะฮะเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหา รถบรรทุกที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับปัญหาหลักก็คือ1เรื่องของการวิ่งนอกเวลาที่กำหนด2ก็คือเรื่องน้ำหนักเกินนะครับ ที่ผ่านมากทมเนี่ยคุณชัชชาติบอกว่าไม่เคยมีการจับรถบรรทุกที่ผิดกฎระเบียบมาก่อนในเรื่องน้ำหนักเกินเนี่ยจึงได้มีการตั้งศูนย์ล่าสุดเนี่ยสั่งให้ตั้งแล้วนะครับศูนย์ตรวจน้ำหนักรถบรรทุกในพื้นที่กทมพร้อมขอความร่วมมือกรมทางหลวงสนับสนุนในเรื่องการให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่กทมรวมไปถึงอุปกรณ์ชั่งน้ำหนักแบบเคลื่อนที่ และนะให้ตำรวจเนี่ยดูเรื่องข้อกฎหมายหากพบรถคันไหนฝ่าฝืนก็จะต้องดำเนินคดีกับทางเจ้าของรถบรรทุก ถึงขั้นเนี่ยสั่งยึดรถนะครับ ทางคุณชัชชาติก็บอกว่าเนี่ยเห็นใจคนขับรถเพราะปัจจุบันเนี่ยกฎหมายก็เอาผิดเฉพาะคนขับรถซึ่งบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 แต่โทษเนี่ยมันมักจะไปไม่ถึงเจ้าของรถ บางครั้งเนี่ยคนจับก็อาจทำตามคำสั่งส่วนเรื่องการแก้ปัญหาวิ่งในเวลาที่ห้ามวิ่งในอนาคตหากสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกได้ คาดว่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะรถบรรทุกส่วนใหญ่ก็จะมีการบังคับให้ติด GPS เนื่องจาก GPS เนี่ยมันก็สามารถแสดงข้อมูลเส้นทางเวลาวิ่งได้นะครับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยรองโจ๊กบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเริ่มสุ่มออกตรวจการชั่งน้ำหนักรถบรรทุกตามไซต์งานต่างๆทั่วกรุงเทพแล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังเลย
หนึ่งนะครับจะออกแผนซีนกรุงเทพนะฮะเพื่อจะให้คนกรุงเทพเนี่ย การจราจรติดขัดน้อยลงนะจากปัญหารถบรรทุกน้ำหนักเกินวิ่งรถบรรทุกวิ่ง ในเวลาที่ห้าม อีกส่วนหนึ่งก็คือการออกแผนร่วมแผนการตรวจร่วมวันนี้ท่านผู้ว่าเนี่ยมีข้อมูลทั้งหมดนะว่ามีไซต์งานที่ไหนบ้างนะครับ เราก็จะใช้วิธีการออกแผนการตรวจร่วมตรวจบริเวณหน้าไซต์งานต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเพื่อจะให้รู้ว่ารถจะต้องบรรทุกน้ำหนักให้เป็นไปตามกฎหมายนะเอาเป็นว่าวันนี้ เมื่อเขาผิด น้ำหนักเกินเนี่ย1 ตันกับ10 ตันรับโทษเท่ากัน นะครับเมื่อเขาผิดก็คือผิดนะครับส่วนเขาจะไปลงที่ไหนเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขารับว่าจ้างงานนะครับ
<laughs> นี่นะครับคุณผู้ชมฮะส่วนนักข่าวก็ถามเหมือนกันอ้าวแล้วเรื่องส่วยสติกเกอร์ทางบิ๊กโจ๊กว่ายังไง ก็บอกว่าเนี่ยเรื่องส่วยสติกเกอร์เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดูเรื่องนี้
อืม
ก็หมายความว่าเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปตรวจสอบกันนะครับนี่นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับนี่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบ เราเรียกว่าไปสุ่มจับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน มี2คันที่บรรทุกดินออกจากไซต์งานก่อสร้างย่านถนนเทพรักษ์เตรียมนำดินเนี่ยไปเทในพื้นที่ปริมณฑล เนี่ยเมื่อรถบรรทุกทั้ง2คันเนี่ยเข้าชั่งน้ำหนักพบว่าคันแรกเนี่ยชั่งได้น้ำหนัก34ตัน
เกิน
คันที่2ได้น้ำหนัก28ตัน
ก็เกิน
เพราะว่าเขาไม่เกิน25จึงได้มีการคุมตัวคนขับรถทั้งสองส่งพนักงานสอบสวนสน.บางเขนดำเนินคดีนะครับ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยให้คนขับรถบรรทุกเนี่ยจ่ายค่าปรับคนละ 1,000 บาทและให้ประกันตัวโดยเงินประกันตัวเนี่ยวางเงินประกันคนละ 20,000 นี่นะฮะ คือถ้าเกิดจับเนี่ยเอามาตรวจเนี่ยยังไงก็เจอ
ค่ะเพราะว่านี่ขนาดเรื่องเพิ่งเกิดใหม่ๆเลยนะเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานก็ยังเจออีก2คันนะคะ
นะ ครับ